สวัสดีค่ะคลิปต่อมานะคะคลิปต่อ เบื้องหลังนะคะเบื้องหลังการแห่ เครื่องเสียงเราอาจจะสะดุดหน่อยเล็กน้อยนะคะ มีกี่เชือกหนึ่ง ดาวสองพี่เลิศรักสามมุมบุญสี่พี่ปีห้าชายเลิฟนะคะ มีห้าเชือกนะคะวันนี้ เราจะไปถวายพระไตร เบื้องหลังค่ะเบื้องหลัง เบื้องหลังเบื้องหลังของแท้เลย โอ้พ่อใหญ่พี่คือรอแต่ว่า เอ้า โอ้ยเบียดแม่โลกข้างเหรอ เขาพาไปใส่ละเลิฟหูเรื่องบ่ละเลิฟ เบื้องหลังนะคะเบื้องหลัง คุณชายคุณชาย คุณชาย คุณชายหุ่นงามชุดสวยชุดงามนะคะคุณชายชุดงาม ฟังเพลงเอาเด้อค่ะฟังเพลงเอาไม่มีคำบรรยายนะคะบ่จักสิเว้าแนวใด มันในเสียงเพลงค่ะมันในเสียงเพลง เลิฟเก่งมากครับเก่งมาก เลิฟเก่งลูกเก่ง ลูกผู้ใดมาคือรอแต่ว่า โอ้ย สูงขาวเงาอาดลาด ขาเงาเงา ชายลาชายเลิฟปิดท้ายชายเลิฟปิดท้ายนะคะ โอ้ยชุดปิวสวัยชุดปิวสวัยสวยงามมาก
น้อยๆ
โอ้มาเด้อคนเอ้ย
เบรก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 
เลิฟใส่ชุดมาได้ครึ่งทางนะครับดีมากเลยวันนี้ <laughs>
ถึงวัดแล้ว
ใกล้ถึงวัดแล้ว ว่าชุด คือสิมาชุดนี้แห้ง โอ้ ดู ดู ดูดูสิสยายตามลมพัดสวยงามมาก <laughs> เราจะเข้าวัดแล้วเราจะเข้าวัดแล้ว เดินโชว์แต่หุ่นกับพ่อแล้วนะเลิฟเฮา อีแม่บอกไปว่าเป็นกำลังอินน้ำเพลง <laughs> เออ ส้นดากส้นดากเขา อยากแซงอยากแซงพี่เลิศอย่าแซงลูกอยู่ดากพ่อเขาขัดท้ายเขาขัดท้าย เขาขัดท้ายเพื่อนกับพ่อตอนนี้กำลังเข้าวัดนะคะ เข้าวัดแล้ว โอ้ยลูกไส้ข่อยชุดนี้คือสิมากอยู่ดอกยายอัน
แมน
ใส่ฮอดวัดแหม่ก็สิว่า
มากว่าเขาใหญ่เป็นบ่าวแล้วเขาก็อยากใส่ข้าวหมูต้องเขาจะได้เฮงานแล้ว
โอ้แต่กี้ใส่ชุดบ่ฮอดวัดไหน โอ้คืออีหลี
สั้นพิมพ์เหมือนเลยบ่
คืออีหลีได้ลูกไส้ข่อยแหม่
คือสั่งอินเดีย
เออคือสั่งอินเดียอีหลีใด
ดากกับสีเหลืองผ้ากับสีแดงแดงคำคำสีคำคำ
เออ เออ แล้วก็ เห็นโลงโกงนี่แหม่
แค่ลงโกง
เออ
ไปแล้วพุ่น
ไปแล้ว
ต้นไม้ผู้ใดคอยสิไปทั่วที่บัดนี้
อ๋อ
บ่ได้หูเด้อว่าพระพยาท่านคอยหักกินหมดแท้ละ
ถ้าแอบไปจะท่านแต่บ้าน ข่อยบ่ฮู้แล้วเนาะ ไปแล้วไปแล้วสวยงามมากนะคะ เด็กๆเรา
5 ตัว 100
5 ตัว 100ดิ
5 ตัว 100มาทำบุญให้กับพี่แขกนะคะ กับลูกแขกนะคะแม่แขก
พี่แขก แม่แขกส่งผ้าไตรมาเนาะ
ใจมาเพราะว่าถ้าที่วัดป่าอาเจงเขาจะบวช
ให้ บ้านดาวมงคล แล้วก็บ้านดาวเป็นมงคลก็เป็นสะพานบุญให้แม่แขก
เป็นสะพานบุญ ให้แม่แขกและก็เด็กๆเป็นสะพานบุญให้นะคะนี่
ค่ะ
ดูตูดไปก่อนนะคะดูข้างหน้าไม่ได้
เขาเรียกว่าขัดทายด้วยของแท้เบื้องหลังนะคะเบื้องหลังของแท้เลย
ทหารบรรพกลางเลยค่ะนั้น
<laughs> ทหารหลงสงทัพ
ก็สิเรียกโตมือได้เด้อค่ะนี่ทหารก็ได้
ทหารถ้าเขาสิเรียกตัวกระทอดทิม
ท่านว่าแต่เขาจะเรียกตัวก็ถอดทิ้งนะคะ
ตอนนี้ก็ถึงศาลาเอราวัณแล้ว
มันเป็นจะไหนมันคือแข้งข้อแข้งง่าย
สาแต่งมาเที่ยงบ่
ไม่กันซันข่อยนี่ก็ได้ย่นเขาลงน้ำสะอาเป็นไทยบ่
มาแล้วนะคะมาถึงวัดโอมาถึง
ตอนนี้ก็ถึงวัดป่าอาเจนะคะตอนนี้กำลัง อยู่ข้างหลังของเอราวัณ
ข่อยคือบ่มีสมาธิในการเว้ายายอันข่อยอยากไปเงาอยากไปยาว
เงาอ่ะ
ข่อยบ่มีสมาธิในการเว้า ข่อยเงื่องควงเสียง
ถ้าแม่เจ้าไปบ้านพญาทิพย์เจ้าบ่ได้ได้สดดอก
<laughs> ก็เต้น
เออ
แลน้ำเครื่องเสียงเขาอย่างเดียวติ
แมน
ไปบ้านโทฟิกคอยเต้นอย่างเดียว อ้อมโบสนะคะรอบแรกนะคะรอบโอ๊ตตามด่ากัน
สวยงามมากสวยงามมากเด็กๆถ้าแม่โตใหญ่ขึ้นให้แต่สิงามเนาะ
แม่นเลย
อันนี้โตน้อยอยู่มาลอกปอกแป๊ก
ความน้อยนะฮักความใหญ่มากอะรอ
ใหญ่มากกะรอ
สวยงามมากนะคะ ไป
ฮะ
ปากจะข้าวเนี่ยขาหลังสิรุดอีกแล้วนะ
เป็นยังอีก ไปสุดตี
เฮา บอเดี๋ยวขาหลังสิรุดเฮา
ฟ้าผ่าลังสิรุดแล้ว
ขบวนช้างก็ทยอยกันเข้ามาสู่บริเวณ วัดนะครับหลายเชือกแล้วด้วยกัน
ตอนนี้เราแห่
มีทักทายนะคะ
ตอนนี้เราแห่อ้อม
ก็น่า เอาอุปสมบท
เราแห่อ้อมศาลาเอราวัณ3 รอบนะคะ เริ่มจะตื่นช้างปั้นไหมเออบ่ตื่นบ่ตื่น
หางว่าสิอ้อม มาสิอ้อมมัน มาสิอ้อม
ก็มีก็ดี
แมน
อันนี้เราจะรอบสามรอบนะคะ
อ่ะ
เสียงแน่นอน
ทีแรกทีแรก
ได้หอยสามรอบปะเนาะ
อ้าวตำด่ากันตำด่ากันแล้ว
คุณทักทายกันกันลืม
<laughs> 3 รอบนะคะ3 รอบ พระนอนสวยงามมากสาธุค่ะ โอ้เพิ่นเฮ็ดได้งามเนาะเพิ่นปั้นได้งามเนาะ ปั้นได้งามอีหลีเนาะ
นะคะสวยมาก
สวยมากเลยนะคะพระนอนเรา พระนอนที่วัดป่าอาเจียงนะคะ อันนี้ก็รอบที่3แล้วฮะ
ฉลองอะไรเนาะ
ฉลองกับไปพระท่านบอพระท่านได้ฉลอง
เมื่อนั้นให้บุญยาสันนิบุญพระนอนมันจะได้แจกส้ม
จักคอยก็ลืมด้วย
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเฮ็ดแล้ว อันนี้รอบที่3แล้วบ่
อันนี้รอบที่3แล้วนะคะรอบที่3แล้ว
มันไปยังจะหุ่นจะอยากอยู่ไสมือแบบนี้ไหม
ไป
แล้วไปแล้วค่ะเด็กเรา เครื่องเสียงพักหันใจเป็นจังหวะจังหวะ <laughs> เครื่องเสียงกั้นหันใจเป็นจังหวะจังหวะ ลูกหือก่อนพญาแจกลูกหือก่อน
ผู้ใดมีความประสงค์ อยากจะ
โอ้
ถวายผ้า
เราจะมาถวายผ้าไตรนะครับ
โบราณ
ตอนนี้เราก็มีที่วัดก็มีบวชนาค
บวชนาคสิ
บวชนาคพอดีเลยเรามาถวายผ้าไตร
ผ้าเหลืองไม่ยาก คือการมาร่วมงาน
ใส่เอาเด็กๆถ่ายอยู่นี่ละไปกันน้องดาว
ทีนี้ผ้าไตรก็มีชุดเดียว
หาบ่หูไปน้ำหมู
ไปน้ำกันหมด
โดยญาติธรรมหรือญาติโยม
ไปน้ำกันเบิดไปกันไป
พ่อใหญ่เป็กพ่อใหญ่เจกแม่ใส่หนาดีๆเด้อ
ท่านใด มีความประสงค์อยากจะร่วม เป็นเจ้าภาพให้กับ
เพชรหลุดออกเทละสิ้น
นาค เกียรติศักดิ์ ดร.เกียรติศักดิ์ ธีรพงษ์ส่องแสง จะร่วมกันอนุโมทนา เอาบาตรมาไว้ตรงกลาง
โอ้เรามีบวชนาคนะคะบวชนาค
ทุกคนก็จะได้มีส่วนร่วม
นาค
คนละบาท2 บาทคนละหนึ่งใบ
ตอนนี้เด็กๆก็มาถวายพระไตรนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งใบ ถ้ามีความประสงค์อยากจะได้ เป็นส่วนหนึ่งในผ้าไตรก็เอาบาตรไปนั้นด้วย
ใส่เงกันใส่เงกันเดี๋ยว
ผู้ใหญ่ท่านเอาบาตรไปนั้นด้วยเผื่อมีญาติโยม
อ่ะ เด็กแม่เด็กหน่อย
จะเป็นเจ้าภาพผ้าไตร ร่วมกับหน้า บาตรนี่แหละ นี่คือหน้าช้าง ช้างได้นำผ้าไตรมาถวาย
ไปเลยลูกเก่งมากเก่งมากเราก็จะมาถวาย
ให้กับหลวงพ่อ เอาให้ช้างมอบหรือจะให้โยมมอบ ช้างมอบมา ผู้ละไตรผู้ละไตรเอามาพระตรงนี้มีไหมเอามาพระมาช่วยยืนรับมา หลวงพ่อคนเดียวรับไม่ไหวหรอก ถือไม่ไหวหรอก เอามายืนให้พระมา นี่เลยโยมหน้าช้าง เอามานี่มานี่มานี่มามานี่มา หลวงพ่อรับแล้วนะ เอาใครจะรับต่อจากหลวงพ่อมีโยมรับต่อ
เดี๋ยวให้เพิ่นมาใกล้ก่อนนะค่อยให้เพิ่นนายลูกจับก็ได้ดอก
เอา ต่อมา เอาโยมมารับไปต่อ เอารับไปทางโน้นโยมมาพ่อจะไปรับตรงนี้มา นี่เลยโยมคือประเพณีเมืองสุรินทร์ ช้างก็มีส่วนร่วมในการร่วมถวาย เอาผ้าไตรอัฐบริขารเดี๋ยวก่อนจะบวช ก่อนจะเฮ ก็จะมีช้างมามอบไปเอาพ่อมารับมา นี่แหละโยมซึ่งไม่มีที่ใดในประเทศไทยโลก ที่มีช้างส่วนร่วม
เด็กๆก็ถวายผ้าไตรแล้วนะคะ
ปัจจัย โอสาธุค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่าย นี่นะโยมน้ำใจของช้าง
ก็ถวายปัจจัยนะคะ
น้ำใจของลูกช้างมานี่ลูกมา กราบลง
ถวายผ้าไตรแล้วก็ถวายปัจจัยโอ้ย
กราบลงก่อนกราบลงดีๆงามที่สวย
เพิ่นกระถ่ายรูป
มีทางเขา
ออกเสียงหน่อย
เพิ่นกระถ่ายรูป
สวัสดีครับ สาธุจ้ะ สาธุช้างก็รับได้จ้ะ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกนั่งนานไม่ได้ เดี๋ยวร่วมช่วยเฮกับหลวงพ่อเด้อ เอาดีทุกคน
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบไลฟ์
เอาใกล้ช้างเข้าไปเข้าไปเข้าไป แค่นี้
วันนี้แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะแม่แม่
แล้วก็ถ่ายภาพเอาเข้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆควานช้าง ใกล้ๆควานช้างไม่ต้องกลัวโยมถ้าไม่ดีจริงเขาไม่เอามาหรอกโยม
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
สาธุ
แค่นี้ก่อนนะคะ
โยมเอาใครจะมา
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มา